กำลังบีบสนุกเลย
กำลังอะไรนะ
อย่างเหี้ยช็อตกู
ไอ้ ไม่แล้วมุ
กำลังบีบเลยบีบแต่ปิ๊บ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 เรียบร้อย
มแม่งอย่างเหี้ยเลยคือกูมองอยู่ปิ๊บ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 
โอ้ยมีรังแตนตรงข้างร้านข้างยาเลยฝั่งซ้ายออกมาอยู่ซ้ายระวังแล้วรังแตน
โอ้
โอ้เกมโอ้โอ้เหี้ยไอ้โอ้ยโอ้ยแตนต่อยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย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  โอเคกูรู้แล้วไม่ใช่ว่ามีคนกำลังจะตาย มันตายแล้ว ไอ้เหี้ยแตนดักบอแตนดักบอ ไอ้แก่นตาย
ตายจากอะไรอ่ะ
โดนตอยแตนต่อยตาย ไอ้ฟานไอ้ฟานยังอยู่ดีไหม
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้ฟานไอ้ฟานทิ้งกู
ไอ้ฟานกดไอ้ฟานกด
ไอ้เหี้ยไอ้ฟานกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายไอ้เด็กฮีไอ้เด็กฮีไอ้เด็กฮี
เอ้า
หวย
<laughs> โดนจริงเหรอ
ให้มันแม่งทิ้งกู
เหี้ยไอ้สัตว์
ขอโทษ ขอโทษ
ไอ้เหี้ย
มึงแค่รอกูเฉยๆอ่ะมันจะยากตรงไหนวะ
ลาซาด้าเราส่งของได้
เฮ้ยลงมาไอ้สัตว์
โดน
แล้วเร็ว
มัน9 โมงป่ะของส่งอ่ะ
รอก่อนรอก่อน
วางมันหล่นใส่หัวเลย
อยากรู้มันจะมี damage ไหม
กูก็กลัวเหมือนกัน
กูก็อยากรู้มันจะเป็นยังไง
มันเผาเลยนะแต่มาแล้วมา
ไม่มาแล้ว
จริงอ่ะ
แล้ว
จริงอ่ะ
มันหลอก มันรอดไหม
มันตาย
รอดเหรอ อ้าวก็ตายเลย
อ้าวเหี้ยไอ้ควาย ไอ้แก่นแม่งตัวพับเลย ไอ้ควายจะเล่น5 คนแล้วเสือกไปตายอยากเป็นคนดูขนาดนั้นเลยแก
ลองของ
เกมเนี้ยกูว่ามันจะฆ่าเราได้มันก็ทำทุกวิถีทางแล้วมันคงไม่ปล่อยไว้หรอก
เออ
ไป ไอ้ควยแม่งตัด
หนัก
ไอ้ควย
กูโดนอีกแล้วสินะ
ไอ้นิวอย่าฆ่ากู
ไอ้นิวโดนอีกแล้วเหรอ
กูโดนอีกแล้ว ลาก่อนไอ้พวก
นิวอยู่นู่นข้างหลังมึงเนี่ย
กูสงสารมันเลยวะ
ให้เราไปเถอะ
ไปไงหลอนเนี่ย
ตะขาบกอหัวไอ้นี่เว้ย
กูโดนอีกแล้วไอ้แสบ
ว่าเอาศพมันแล้วไปกันดีวะ
ใครถือเดี๋ยวคุณถือเองวะ
แล้วทำไมไม่
ไปเลยนี่ไงเนี่ยประตูนี้เลย
ให้มีคนอยู่ข้างนอกคน
อย่าเพิ่งใจเย็นนะ
เอามา เดี๋ยวกูตามหลังมึงเองกูรู้มึงกลัวเลน
3 2
ไปไปเลยไอ้เหี้ยจอแจ๊แล้ว
ที่ออกไม่มีเสียงแล้ว
ปานรอด้วย
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยแล้ววิ่งช้า
ไอ้เหี้ยไม่ออกข้างนอกแล้วอย่างไวเลย
ไอ้เหี้ยแม่งวายสัตว์
ของ
ช่างมันช่างศพใช่ไหม
ก็อยากเอาไปนะแต่ไม่ไหวว่ะ ไอ้เหี้ยซากไอ้แก่นได้อยู่ที่นี่เวลาแม่งไม่ได้แล้วว่ะถ้าไปเอาศพไอ้นิวเนี่ยระทึกเลยนะถ้า
ศพ
ทิ้งนิว
อยากไปส่งไอ้ฟาน
เอี้ยมูลค่าของในยานมีแค่61
นี่เรา
บาทเองเหรอ
ฮะ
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 มึงพูดใหม่ที
อะไรนะ
พากูมาที่ไหนเนี่ย
เลเวลดีโอ
กูว่าไม่รู้ บีก็ผ่านมาแล้วดีตายเลยไปทางไหนดีวะนั่นอะไรอ่ะ
ได้สั่งของไว้ปะ
อยู่ทางเนี้ยตึกอยู่ทางนี้
Half-Life 3 confirm
เนี่ย main gate main enter ต้องเข้าทางเนี้ยเดี๋ยวหานี่นี่มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้
ใค รเขาหอนเมื่อกี้
นี่อะไรเนี่ยเรด
ไอ้เหี้ยสบู่ <laughs> สบู่
ไอ้เหี้ยกูเจอโซดา
ไอโซดา
เจอโซดา
โซดา
ตามมาตามมา
โซดาไม่ต้องเอาไปวางหรอก เจอโซดา
เฮ้ยมีป้าย
มีทางไปต่อ
อ่ะป่ะ
กูสแกนก่อนนี่
มีเสมอเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่กูช่วย
เฮ้ย ตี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 
ตีตี
ตีมันตีแล้วตีตี
แดงแล้วตัวแดงแล้วโอเค
ตีแม่งตีแม่งไอ้เหี้ยเนี่ย
ตีแม่งตีแม่งให้ตายดิ
ไอ้คุย
กูแจ๋วไอ้สัตว์นะแจ๋วไอ้เหี้ยแจ๋วไอ้เหี้ยเพื่อนกูแม่งยังไม่ได้เล่นเลยแหละเฮ้ยตรง
กูแดงเลย
กูแค้น
นู้นมีอีกวะน่ะมองเพดานเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมีกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
อะไร
อะไร
ระวังป้อมปืนนะ
กูวิ่งนะ เดี๋ยวกูวิ่งไปก่อนนะ
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้โหอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยววิ่งต่อ
มาเลยมาเลย
เฮ้ย
รอดอยู่รอดอยู่นี่ทางออกอยู่
เหี้ย
รอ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 
นี่
เฮีย
เฮ้ยเรามีกี่คนเนี่ย
ก็ครบนี่ อ่ะนับตลอดนับ1
ห้าเดี๋ยว
2 3 4โอเคครบ
สี่ห้าครบครบ
เร็วไอ้เหี้ยบ่าย
ไป
3แล้วยันแม่
รีบกลับยานเร็วยานไกลด้วย
โอ้ย
ยานอยู่ไหนวะ
เฮียเมื่อกี้
กูขอไป
ตีหนอนตายในล้างแค้นอะไรเฮีย
กูแค้น
เพราะว่าไอ้
จะซื้ออะไรอีกไหม
ซื้ออะไรไปแล้วบ้างอ่ะ
ตั้ง 40 ปอนด์น่ะ
ซื้อวอกกี้ทอกกี้ 3ไปฉายโอ2แล้วก็กูซื้อ
ไฟฉายแล้วก็วอกกี้ทอกกี้
boombox มา1อัน
โอเคได้ไม่มี
เปิดเพลง
บูมบ็อก
ปัญหา
อะ
เฮ้ยแอปการลดราคาปืนยิงช็อตไฟฟ้า
ฮะ ไว้ตันน่ะ
มันยิงได้ทุกตัวใช่ไหม
เอาไว้ stun แล้วมึงก็เอาป้ายไปลุมตี
อ๋อ
<laughs>
เอามาก็ได้
stun ได้ทุกตัว ยกเว้นไอ้ตัวที่มันต้องมองตลอดเว
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ลาเพราะไอ้เหี้ยนั่นแค่มองมันก็หยุดแล้วไง
แล้ว
เอาไหม zap gun
เอาไว้เผื่อเจอหมานั่นน่ะไว้ใช้อย่างหนึ่ง
มาลองเรียนรู้ก่อนดีกว่า
เออ เราซื้อ flashlight มากี่อัน
มาแล้วมาแล้ว
ซื้อมา2 อัน
สอง
อ๋อเอ้ยไม่
2อันใหม่
งั้นให้คนที่ใครยังไม่มีถือ
แค่เริ่มต้นก็น่าสนุกแล้วโอ้โหแปด
โอ้
อย่าง
โมง
โหครึ่งตัวไอ้เหี้ย
น้อยรอรับของ มึงว่าฝนตกมีเฮียนั่นไหมโอ้ยควยเอ้ย
ไอ้เหี้ยแค่อยู่ในน้ำ stamina ก็ลดไอ้เหี้ย
แซบกัน ไฟฉายของไฟฉายอยู่กูสองอัน
วอกกี้ทอกกี้อยู่กับกูอันหนึ่งนะ
โอไปเก็บนะ
วอกกี้ทอกกี้วอกกี้ทอกกี้ใครจะถือบ้างหรือว่าแค่คนเดียวพอ
อ่าโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำสูงขึ้นนะ
ไอ้มันสูงขึ้นทุกครั้งที่ฝนตกมันจะสูงเรื่อยๆ
ตามป่ะเราควรรีบไปนะ
ไปหาของสักอันแล้วกลับเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
รับทราบรับทราบได้ยินแล้ว
ไปไหนดีไปสว่างก่อน
ป่ะป่ะป่ะ
มีป้อมปืนนะ
เฮ้ยมีป้อมปืนระวังระวังหยุดหยุดหยุดถอยถอยถอยมีป้อมปืนไอ้พวกมึงอยู่ไหนแล้วพวกมึงอยู่ไหน
ออกก่อนบ่ายสองออกก่อนบ่ายสองน้ำมาถึงตีนยานแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ไหนเฮ้ยเพื่อนกูหายไอ้เหี้ย
ฮะเอ้าเพื่อนมึงหายได้ไงอ่ะ
ไม่รู้มันไปไหนแล้วมึงเห็นตำแหน่งมันไหมช่วยบอกหน่อย
มันกลับมาแล้ว
เอ้าเย็ดเช่
มันกลับมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้นิวกลับมาไอ้นิวไอ้นิวน้ำท่วมหนักมากเลยรีบกลับมาเร็ว
กำลังกลับกำลังกลับ กูหาทางขึ้นไม่ได้
อ้อมมาอ้อมมานิว
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวามึงบอกตำแหน่งมึงบอกกูทีมันต้องไปทางไหน
โอเคได้
<gasps> มึงช่วยบอกมันต้องไปทางไหนมึงบอกกูสิเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ไอ้นิว เดินทางท่อเดินทาง เดินใต้ท่อมาเดินใต้ท่อมา
เออบอกใต้ท่อก็จบกูไม่รู้กำลังไปกำลังไป
กูไม่ได้ไปกูไม่รู้เว้ย
น้ำครึ่งเอวแล้วน้ำครึ่งเอวแล้วกำลังไป
รีบมารีบมาน้ำเริ่มมิดแล้ว
กำลังไปกำลังไปนะเห็น
น้ำยานไม่จมเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย ไปดีกว่า
ไอ้เหี้ยหน้ามืดเลย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
กูขึ้นเลย
นี่ไง
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาขึ้นยานขึ้นยาน
กลับแล้วนะ
ไม่ออกมาจากไอ้นั่นเลยเหรอ
มาเซ็ตของแล้วใช่ไหม
เออไม่ได้ยินคือเสียงไอ้ฟามันตีไงไอ้ฟามันพูดสวนมาพอดี
เอาออกเลยออกเลยออกเลย
อ๋อดาวนี้จนเลยว่ะ
ผลประกอบการไม่ได้เฮียอะไรเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวกูมาเก็บฟุตเทจ
เดี๋ยวตอนนี้เราเซตไปดาวต่อไป
ปืนอยู่ไหน
ยังเลย
ปืนอยู่ในเนี่ยในตู้หันซ้ายเออ
โอ้โหไปดาวไหนก็มีแต่ฝน
โอ้ย
โอ้ย
ตกว่ะ
โอ้ย
โอ้โหอันเดียว
ไอ้เหี้ย
อันตรายใช้ได้ครั้
ปืนแม่งเถื่อนจริงแล้วมันล็อกเป้า
งเดียวด้วย
ล็อกกูไง
ด้วยเมื่อกี้
เอ๊ะไหนลองยิงได้เป็นไง
เอามึงยืนนี่มึงอยู่ไหน
อันนี้เลยนะ
มันสแกนก่อนแล้วก็ค่อยยิงด้วย
โอ้
อ๋อ
อ๋อไอ้เหี้ยมันต้องคุมเมาส์ด้วยเดี๋ยวพวกมึงลองถ้าคุมเป็นอ่ะมันจะสตันได้ยาวแต่ถ้าคุมไม่ดีอ่ะแม่งจะหลุดเว้ย
อ๋อสบาย
ต้องลากลงนะ
อ่ะไหนขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
ช่างมันเถอะบริษัทส่งของเหี้ยมาให้เราใช้
อืม
เออกูขยับช้าเลยเนี่ยพอโดนเห็นไหม
อืม
จ้ะ
อ๋อปืนไฟฟ้าเลือดไม่
ชาร์จแล้วเตรียมไปใช้
นะต่อไปไอ้นิวอยู่บนยาน
ลดไอ้เหี้ยแต่จะเดินช้า
ได้ได้ได้
แล้วกัน
มานะ โอ้โห
เดี๋ยวไปฉายโอ้ยอันนึงอยู่ไหนวะ
นี่ไงอยู่บนโต๊ะสีเขียวอ่ะ
ออกงานยังไง
20มันแปลว่ากลางคืนเลยปะวะแบบมันพระอาทิตย์บนบังอะ
เฮ้ยโอ้ย
อืม
โหโต้
เฮ้ยสุริยะ
อย่าเลยมึงเห็นด้านหน้าไหมมึงเห็นด้านหน้าไหม
เสียงอะไรอ่ะ
มึงโอ้โห
เห็นอะไร
กูเข้ายานเลย
Weather alert weather alert
เปิดประตูแล้วออกยานเลยออกยานเลยออกยานเลย
<laughs>
เฮ้ยกูอยากเป็นฮีโร่อะ
เฮ้ยกูอยาก
เอาไอ้เหี้ยนี่ไปช็อตดีกว่าไอ้เอาไปช็อตดิ
เอ้ยไปกูด้วยอ้าวโอ้ยโอ้ย
ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
เร็วถือปืนเร็วถือปืนใครก็ได้ยิงปืนหน่อยไม้อยู่ไหนไม้
ถือปืนใครถือ
ใครถือ
อยู่ไหน
หมาอยู่นี่
ไม้อยู่ในตู้
เรา
หมาอยู่นี่
ไม้อยู่ในตู้ yellow หยิบเลย
ให้มันเข้ามาในยาน
มึงออกมาหยิบตรงเนี้ยข้างๆตู้อะ
อีก 10%อีก 10%อีก10%อีก10%
ประตูโอเครอยิงไอ้โต้ยืนด้านหน้ายิงไหม
เอาเลย
ยิงใครมึงยิงใคร
ไอ้ต้อมึงยิงใครมึงยิงกู
ไอ้โต้
กูไม่ได้ยิน
เฮีย
นู่นด้านหน้า
ตีตีตี
ไอ้เหี้ยเนี่ยตีไปเร็วตี
กำลังจะหมดกำลังจะหมดกำลังจะหมดหมดแล้วหมดแล้ว
ไปชาร์จไปชาร์จเร็วไปชาร์จเร็ว
มันหนี ชาร์จสองตัว
พ่อมึงเอ้ยอ่ะ ออกยานออกยาน
กด
ออกยาน
ตายหนึ่ง
ไปกดไป
กดแล้วกดแล้ว
หลบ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 กูจะซ่อน
ไอคนมีอาวุธเสือกซ่อนอีก
ไอซ่อนเนี่ยกูตีมันละตายไปแล้วตัว
แล้วใครแล้วใครตายอ่ะ
ใครตายไหม
ไอ้แก่นแม่งตีโป๊ะโป๊ะนี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอฟานตาย <laughs>
โอ้ยไอคนมีปืนตายไอ้เหี้ย
อยากดูจอแม่งเลยว่าตอนมันโดนแดก
กูกำลังช็อตอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเข้ามาแดกเย็ดแม่
ไปขายของ ไป ออกเดินทางได้เตรียมตัวออกเดินทางได้
เตรียมตัวออกเดินทางได้